สวัสดี FC ยามบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย ก็เหมือนเดิมมาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่มุกดาหาร <laughs> ยังบ่ทันได้กลับบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเลาะเบิ่งดูไฮ่ดูนาพี่น้อง โครงการว่าจะปรับที่นาปลูกยางพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเลาะเบิ่ง วางโครงการไว้พี่น้อง วางแผนนั่นแหละ เอาจั่งซี้ซะ เพราะว่าก็เหมือนที่ผมบอกอะเนาะ คือตอนที่เราอายุน้อยอยู่นี่ ตอนที่เรายังมีแรงนี่ เฮาก็ต้องวางแผนคือว่านั่นแหละ เพราะว่าถ้าจะไปเฮ็ดตอนเฒ่าตอนเกษียณ มันก็อาจจะช้าจนเกินไปอะเนาะ เกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตร คือจั่งตรงเนี้ย มันเป็นที่นาเก่าเลยพี่น้อง เห็นบ่ แถวนี้เขาก็ปลูกข้าวปลูกอะไรแหละ แต่คือมันได้ไม่คุ้มเสียพี่น้อง มันได้บ่คุ้มเสีย ผมก็เลยว่าจะปรับที่นา ปรับที่นา เฮ็ดปลูกยาง ว่าสิลงยาง 251 อะเนาะ เพราะว่าก็หลายคนก็แนะนำให้ปลูก 251 เพราะว่าที่นานี่ เขาบอกว่ามันเหมาะกับยาง 251 ว่าซั่น ก็เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวลองเบิ่ง ไม่ลองก็ไม่รู้อะเนาะ ก็เฮ็ดเกษตรก็ได้ลงทุนคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ลงทุนเหมือนเดิมมาแหละ แต่อยู่ที่ว่าลงทุนไปแล้วนี่ เฮาก็ต้องมองถึงความคุ้มค่า มองถึงความสุขของเฮานั่นแหละ แม่นบ่ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี่ การลงทุนทำเกี่ยวกับเกษตรนี่ บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ็ดแล้วนี่มันได้บรรยากาศ ทำแล้วเนี่ยมันได้อยู่กับธรรมชาติ มีความสุข อิหยังประมาณนั้น แต่บางคนก็เฮ็ดแล้วก็อาจจะได้เงินด้วย แม่นบ่ ได้ความสุขด้วย คือจั่งอิหยัง ก็คือจั่งเหมือนที่ผมปลูกยางพารานี่แหละ ทำเกษตร ก็ลงทุนไปก็หลายหมื่นพี่น้อง 4 5 6 7 หมื่นคือกันแหละ ตอนนี้ก็ 7-8 ปีก็เริ่มถอนทุนคืน คือว่าเนาะ คือมันก็ต้อง ถึงมันไม่ได้เยอะ แต่มันก็ต้องให้มันตอบแทนมาในรูปตัวเงินบ้างแหละ แม่นบ่ ก็คือว่าเนาะ ความสุขของแต่ละคนก็บ่คือกัน สุขของการทำเกษตรของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สำหรับความสุขของผมนี่ ที่ผมหาเช้ากินค่ำเนี่ย ผมก็ยังต้องการความสุขในเรื่องของตัวเงิน ได้กำไรในเรื่องของตัวเงินเข้ามา มันจะดีด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมก็มีภาระเนาะ เราก็มีภาระ แม่นบ่ ส่วนบางคนที่เขาไม่มีภาระเนี่ย เขาทำเกษตร เขาก็อาจจะไม่ได้ให้มันตอบแทนมาในเรื่องของตัวเงินก็ได้ แม่นบ่ เขาก็มีความสุข เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาเหลือกินเหลือใช้แล้ว เขาไม่มีภาระ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้ว แต่สำหรับบางคน โดยเฉพาะผมเนี่ย เฮ็ดเกษตรนี่ ก็ต้องให้มันให้ผลตอบแทนมันต้องมาในรูปแบบของตัวเงินแหน่จักหน่อย เพราะว่าเราก็มีภาระ แล้วอีกอย่างนะ ถ้าเราลงทุนทำเกษตรนี่มันใช้เงิน มันใช้เงิน เพราะฉะนั้นก็ ฝากสำหรับพี่น้อง FC ที่คิดจะทำเกษตรพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย การทำเกษตรเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่า ไม่เป็นไร ทำไว้กินเอง มันประหยัด แม่นบ่ แต่บางสิ่งบางอย่างนี่ผมอยากให้ข้อคิด อยากให้พี่น้องนี่ไตร่ตรองให้ดี อย่างเช่นอะไรล่ะ ปลูกไว้กินเองแล้วมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนี่ ก็อย่างเช่นทุเรียน อย่างเช่นทุเรียน อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ มันก็มีพืชหลายชนิด นี่แหละที่มันคือบางทีนี่ คือคนทั่วไปเนี่ย ชาวบ้านตาสีตาสาทั่วไปเนี่ย มีเงินก็จริงพี่น้อง แต่ว่าเวลาเอาไปลงทุนน่ะ อย่างเช่นการปลูกทุเรียนนี่ มันดูแลยากพี่น้อง เอาไปเอามาแล้วนี่ ค่ารักษาค่าดูแลมันเนี่ย กว่ามันจะออกดอกเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ คือมันลงทุนสูงเกินพี่น้อง พอลงทุนสูงเกินเนี่ย แล้วบวกกับไม่มีความรู้ด้วยนี่ มันสิมาคิดคำนวณดูระหว่างเราซื้อทุเรียนกินเนี่ย กิโลละ 120 บาท กับเฮาซื้อต้นมันมาเนี่ย ต้นละ 150 ต้นละ 200 ต้นละ 300 นี่ ทุเรียนเนี่ยเอามาปลูกนี่ แล้วกว่ามันจะได้กิน แล้วในช่วงระยะ 4-5 ปีเนี่ย ที่ก่อนมันจะออกลูกออกผลเนี่ย คิดว่า <laughs> มันสิปลูกได้บ่ มันจะคุ้มค่าปุ๋ย คุ้มค่ายาไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุเรียนมันปลูกยากพี่น้อง พอมันปลูกยากปุ๊บนี่ เฮามาต้องมาเบิ่งกำลังเฮา ว่าระหว่างการไปซื้อเขากินเนี่ย กับเราปลูกกินเองเนี่ย อันไหนมันคุ้มค่ามากกว่ากัน สำหรับผมอะเนาะ สำหรับผมที่ผมไม่มีความรู้เรื่องไอ้ทุเรียน เรื่องเฮ็ดเกษตรเกี่ยวกับทุเรียน การปลูกทุเรียนเนี่ย ผมบ่มีความรู้ ผมมองว่าทุเรียนเนี่ย ผมมองว่าซื้อกินเอง มันจะคุ้มกว่าที่เราจะซื้อมาปลูก เพราะว่าซื้อมาปลูกนี่ ไหนจะค่าปุ๋ยค่ายา ไหนจะค่าดูแล คือทุเรียนเนี่ยมันเป็นพืชที่ดูแลยากมากพี่น้อง คันซั้นนี่ ถ้ามันดูแลง่ายนี่ เขาก็ปลูกกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแหละพี่น้อง คือกระแส 3 4 5 ปีที่ผ่านมาน่ะ เห็นบ่ กระแสการปลูกทุเรียนน่ะ คือทุเรียนตอนนั้นมันเป็นราคาเนาะ 150 160 ก็แห่กันปลูก แห่กันปลูกทุเรียน แต่ 4-5 ปีผ่านไปเป็นไงตอนนี้พี่น้อง สวนทุเรียน สวนทุเรียนหลายพื้นที่เป็นไง ตายเบิดพี่น้อง ตายเบิด ผมผ่านเห็นเขาขุดคันนา ไอ้ขุดคูยกร่อง แล้วปีที่ผ่านมาน่ะ ปี 67 ที่ผ่านมา คือมันแล้งพี่น้อง มันแล้ง แล้วบวกกับสภาพอากาศมันร้อนอบอ้าวนะ เฮ็ดให้ทุเรียนนี่ตายพี่น้อง บางทีนี่คนปลูกทุเรียนเนี่ยต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ตายเบิดก็มีพี่น้อง คือทุเรียนน่ะมันเป็นพืชที่แบบต้องประคบประหงม ต้องมีความรู้ ปุ๋ยเยอะก็ไม่ได้ ปุ๋ยน้อยก็ไม่ดี รดน้ำมากก็ไม่ได้อีก พอติดดอกออกผลน่ะก็ต้องมีเทคนิค ต้องดูแล ต้องแต่งลูก อย่าให้มันดกจนเกินไป ปีแรกอิหยังเด็ดทิ้ง อิหยังแบบ โอ้ย ดูแลยากพี่น้อง มันเป็นอะไรที่แบบ ประสบความสำเร็จยากพี่น้อง สำหรับการปลูกทุเรียนไว้กินเอง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่บางสิ่งบางอย่างการเฮ็ดเกษตรนี่ ไม่ใช่ว่าทำกินปลูกกินเองแล้วมันจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนที่ผมแนะนำไปนะ ก็อย่างเช่นก็เคยมีท่านผู้ชมหรือว่า FC ทางบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะ ก็เพิ่นบอกว่าอยากเลี้ยงไข่ ไก่พันธุ์ไข่เนี่ยไว้กินเอง เผื่อจะได้ไข่ไว้กินเองบ้าง แต่ผมก็แนะนำไปแล้วล่ะ คือหลักการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ย ปัจจุบันนี้น่ะ ผมบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่คุ้มในเรื่องของการดูแลพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าไก่พันธุ์ไข่ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่า มันกินหัวอาหารพี่น้อง แล้วอีกอย่างนี่ ไก่พันธุ์ไข่นี่มันเขาเรียกว่ายังไงล่ะ คือมันเป็นสัตว์ที่ เขาเรียกอะไรนะ มันถูกตัดแต่งพันธุกรรมมา พันธุกรรมของไก่พันธุ์ไข่เนี่ยคือเขาทำมาเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อเคมีโดยเฉพาะ เคมีก็แนวใดก็คือ ต้องกินหัวอาหารของมันนี่แหละพี่น้อง เราจะปล่อยให้กินตามธรรมชาติมันก็บ่ไข่ เพราะฉะนั้นนี่ มันก็เลยคนที่เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่นี่ ผมก็เคยมองเคยแนะนำไปแล้วว่ามันอาจจะไม่คุ้มนะสำหรับการที่จะเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ไว้กินเอง เหลือก็ขายอะไรประมาณนั้นนะ คือมันบ่คุ้ม เอาเป็นว่าซื้อไข่แผงละ 100 แผงละ 110 120 ไว้กินเองมันสิคุ้มค่ากว่า แบบนี้นะ คือมันต้องดูพี่น้อง มันต้องดูปัจจัยหลายๆอย่าง เหมือนการทำเกษตร เหมือนการทำนาแบบเนี้ย การเฮ็ดนาปลูกข้าว การทำข้าวปลูกข้าวไว้กินเองนี่ เฮาก็ต้องเบิ่งว่า สมมุติว่าปีหนึ่งเนี่ย เราซื้อข้าวกินตกปีละเท่าไหร่ ปีละหมื่นหรือปีละ 20,000 เฮาก็ต้องมาเบิ่งว่าถ้าเราทำนาแล้วเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเราลงทุนไปเท่าไหร่ ปีละหมื่นหรือ 20,000 เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เรากินข้าว หลังจากที่เราขายข้าวแล้วเนี่ย เงิน 10,000 นี่มันยังเหลือคืนมาบ่ ถ้าเงิน 10,000 ที่เราลงทุนเกี่ยวกับการทำนาเนี่ย มันไม่เหลือกลับคืนมาน่ะ แบบนั้นน่ะ ผมว่าซื้อข้าวกินมันอาจจะคุ้มกว่า เพราะอะไร เพราะว่าเราเอาเวลาที่เราทำนา ที่เราเสียเวลาเนี่ย ไปเฮ็ดหาเงินอย่างอื่น มันสิดีกว่า เพราะฉะนั้นนี่ มันต้องพิจารณาหลายๆอย่างพี่น้อง เกษตรปัจจุบันนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่ามันต้องปรับตัวพี่น้อง ต้องปรับตัว เพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนไป ค่านิยมมันเปลี่ยนไป วัฒนธรรมมันก็เปลี่ยนไปพี่น้อง เหมือนกัน แต่ก่อนนี่ มันบ่มีเซเว่น มันบ่มีแมคโคร มันบ่มีโลตัส การซื้อการขายอะไร มันก็บ่ค่อยมี แม่นบ่ แต่ปัจจุบันนี้น่ะ ร้านค้าเพียบพี่น้อง ร้านค้าเพียบ เพราะฉะนั้นสิเฮ็ดธุรกิจค้าขาย หรือว่าสิเฮ็ดเกษตร เพื่อที่จะขายกะ เฮาก็ต้องเบิ่งตลาดพี่น้อง ต้องดูตลาด ต้องดูปัจจัยหลายๆ อย่าง ไม่ใช่มองแต่ว่าราคามันดี ราคามันดี ราคามันดี แต่พอทำมาอีหลีเนี่ย จักสิเอาไปขายให้ไผ บ่มีตลาดรองรับ เพราะฉะนั้นนี่ เฮ็ดเกษตรนี่ ผมเคยเน้นเคยย้ำแล้วแหละ ถ้าจะให้มันไปได้เนี่ย เฮ็ดแค่พอกินในครัวเรือนพี่น้อง ทำแค่พอกินในครัวเรือน มันสิไปได้ มันสิอยู่รอด แต่ถ้าเฮาลงทุนแล้วคิดว่ามันสิแบบสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ย ผมว่าแบบนั้นเนี่ยมันอาจสิบ่เหมาะพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเฮาบ่มีประสบการณ์ คือหลายๆ คนนะ ผมเชื่อว่าเกษตรมือใหม่เนี่ย ประสบการณ์ยังไม่มีพี่น้อง ยังผ่าน เขาเรียกว่าอะไร ยังผ่านฤดูกาล ยังผ่านสภาพอากาศมาไม่ค่อยเยอะ ก็เลยไม่รู้ว่าสภาพอากาศในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ย ในตลาดในพื้นถิ่นที่ตัวเองอยู่เนี่ย อาจจะยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็ก่อนที่สิเฮ็ดอิหยังนี่ มันต้องคิดหน้าคิดหลังให้เยอะๆ พี่น้อง ไม่ใช่ว่าให้คิดมากนะ แต่คิดในจุดที่มันจะคุ้มทุนแบบไหน คือจั่งเฮ็ดเกษตรเนี่ย เฮาก็ต้องมองว่าจุดมุ่งหมายของเราเนี่ย เราทำเพื่ออะไรก่อน เอา สมมุติ ถ้าคนไหนที่บอกว่าไม่เป็นไร ทำเพื่อได้อยู่กับธรรมชาติ ทำแล้วตื่นเช้ามาได้อยู่กับธรรมชาติ รดน้ำ ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ทำแล้วมีความสุข เฮ็ดแล้วถึงสิเสียเงินก็บ่เป็นหยัง บ่ว่า เพราะว่าฉันไม่ได้เดือดร้อน ฉันเฮ็ดแล้วฉันมีความสุข แบบนั้นน่ะเฮ็ดโลดพี่น้อง แต่สำหรับคนไหนที่บอกว่าเฮ็ดเกษตรแล้วฉันจะต้องได้ทุนคืนมาในเร็ววัน 3 ปี 5 ปี หยังแบบนั้น แบบนั้นมันอาจจะไม่เหมาะพี่น้อง เพราะว่าก็รู้ๆ อยู่เกษตรพี่น้อง รวยยาก ผมบอกเลยว่ารวยยาก คนที่บอกว่าทำเกษตรแล้วมันจะรวยเนี่ย มันจะมีกินมีใช้ อันนั้นน่ะ เขาหลอกคุณพี่น้อง เขาหลอกเจ้า ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ เขารวยกันเบิดบ้านเลยพี่น้อง เห็นบ่ตอนนี้ ไม่ว่าจะอะไรที่ไปเกี่ยวกับการเกษตรน่ะ มันแค่พออยู่พอกินนั่นแหละพี่น้อง มันแค่พออยู่พอกินนั่นแหละ อาชีพที่จะรวยได้สำหรับคนทั่วไปนะ ผมบอกเลย อาชีพที่จะรวยได้ ที่จะสามารถหาเงินแล้วก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำได้เนี่ย มีอาชีพเดียวเท่านั้นพี่น้อง ที่คนทั่วไปนะ ความรู้ทั่วไปนะ ผมบอกเลยว่าอาชีพค้าขายพี่น้อง อาชีพค้าขาย ค้าขายนี่คือ คือเรารู้อยู่แล้วว่าหลักการค้าขายนี่คือซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไปก็คือจะต้องได้กำไรพี่น้อง เพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วเราขายเท่าเดิม มันไม่ได้กำไร เฮาก็สิบ่ขายแม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ หลักการคิดของพ่อค้าแม่ค้านี่คือจะต้องได้กำไร ซื้อมา 5 บาท ขายไป 7 บาท หรือว่าขายไป 10 บาท อิหยังแบบนี้ มันได้กำไรอยู่แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง แต่บอกเลยว่าทุกอาชีพก็สำคัญเบิดนั่นแหละพี่น้อง ทุกอาชีพไม่ว่าแต่อาชีพไหนสำคัญทั้งหมด มันก็มีทั้งประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเผื่อใจทำใจยอมรับพี่น้อง เหมือนกันกับมือเราเนี่ย 5 นิ้วเนี่ย มืออันเดียวกันมี 5 นิ้วเนี่ย เห็นไหม มันมีสั้นยาวไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะเลือกแบบไหนล่ะ เอาสั้น เอายาว เอาขนาดกลาง มันเป็นแบบนี้ของระบบธรรมชาติพี่น้อง เราจะให้ประสบความสำเร็จทุกคน 100% นี่ มันก็เป็นไปไม่ได้พี่น้อง หรือเราว่าจะให้เขาล้มเหลวทั้งหมด 100% มันก็เป็นไปไม่ได้พี่น้อง มันเป็น 1 2 3 4 5 ระบบข้ามบันได ขนาดเลขมันยังมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลย แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ คนก็เหมือนกัน มีทั้งประสบความสำเร็จ แล้วก็ประสบกับความล้มเหลว เราจะเป็นคนแบบไหนล่ะ เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไหม หรือว่าเราจะเลือกเป็นคนที่ประสบความล้มเหลว ก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง ชีวิตทุกคนมีค่า ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นก็เร่งหาเงินพี่น้อง ชีวิตปัจจุบันน่ะ ผมบอกเลยอยู่กับเงินทั้งนั้นแหละ ใครที่บอกว่าไม่มีเงินก็อยู่ได้ อันนั้นน่ะ พูดปลอบใจตัวเอง พูดปลอบใจตัวเอง พูดให้ตัวเองดูดี แต่ที่ไหนได้ ค่าน้ำค่าไฟสบู่ยาสีฟันก็ใช้เงินซื้อคือเก่า เรื่องง่ายๆแค่นี้แหละพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวจะเบื่อกัน สวัสดีครับผม